อ่าโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ย เรานะคะก็มาอยู่ในส่วนของเกม Roblox อย่างใน map ที่มีชื่อว่า Undertale Test Place Reborn นั่นเองสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเองเนาะ
อะฮิอะฮิอะฮิ
อ่าใช่แล้วค่ะทุกคนต้องขออภัยทุกคนด้วยที่ในวันนี้นะอาจจะต้องลงคลิปดึกนะคะ แล้วก็ไอ้เจ้าในคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยก็คือไปเจอมาเป็นแบบแนว Undertale เลยนะคะคุณผู้ชมซึ่งอยู่ในเกม Roblox เนาะแล้วก็ private server ของแบบนี้เนี่ยคือฟรีนะคะ แต่ไม่มั่นใจนะว่าคนที่เล่นบนมือถือเนี่ยจะสามารถเล่นได้หรือเปล่า ใครที่เล่นบนโทรศัพท์มือถือก็สามารถมาพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะว่าเล่นได้หรือไม่ได้อะไรยังไงกันนั่นเอง โอเค แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันนะคะว่าไอ้เจ้าแบบนี้เนี่ยจะเป็นอะไรยังไงเนี่ยก็ก่อนอื่นช่วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะมาร่วมเล่นเกมด้วยกันกับเรา สามารถเข้ามาจอยกันทาง Discord ใหม่ได้เลย ซึ่งในส่วนของลิงก์ Discord ใหม่เนี่ยก็จะอยู่ที่ช่องใหม่ด้วยเช่นกันนะคะ สามารถเข้าไปกดติดตามช่องใหม่ได้ก็เดี๋ยวจะทำการทิ้งลิงก์ช่องหนึ่งไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ ก็สามารถกดลิงก์ได้เลยเนาะคุณผู้ชมแล้วก็ฝากติดตามผลงานให้อีกช่องหนึ่งด้วยละกัน ส่วนลิงก์ Discord เนี่ยจะอยู่ที่ชุมชน YouTube แล้วก็ใต้คลิปวิดีโอของช่องใหม่นะคะ ก็สามารถเข้าไปหาดูกันได้เลยนะ อ่ะโอเค ก็ถ้าทุกคนเนี่ยไม่อยากจะเสียเวลากันแล้วเนาะ เราก็มาดูในส่วนของไอ้เจ้า map นี้กันเลยนะคะว่าไอ้เจ้า map Undertale Test Place Reborn จะเป็นหน้าตายังไง แล้วก็วิธีการเล่นจะเป็นยังไงนะ อันนี้ก็คือเข้ามาแล้วนะคะ loading เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย จะเข้ามายังในหน้าต่าง จี ยู ไอ หน้าตาประมาณนี้ ตรงทางด้านฝั่งซ้ายจะมีระบบการ play ระบบ setting นะคะไหนดูซิมีการปรับในส่วนของ low graphic ได้นะคะ แล้วก็ปรับไอ้เจ้ากล้องสั่นออก display cooldowns นะคะ โอเค โอ้โห มีหลายอย่างมาก ๆ เลยนะคะเนี่ยที่ให้สามารถตั้งค่าได้ statistics นะคะ จะเป็นในส่วนของเวลาหรือว่าข้อมูลของเราเนาะว่าเป็นอะไรยังไง ฆ่าไปศูนย์ตายไปศูนย์ติดต่อกันก็ศูนย์นะคะ เริ่มเล่นครั้งแรกก็คือวันนี้นั่นเองเวลาตามนี้เนาะ เวลาประเทศฝั่งเขานะคะ แล้วก็ใช้เวลาเล่นไปประมาณเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ เค ดี อาร์ คือ เอ็น เอ เอ็น เนาะ แล้วก็ตรง update logs เนี่ยมีการอัปเดตพวก balance อะไรต่างๆ โอเค เดี๋ยวเราจะลองมาเล่นกันดูนะคะว่าเป็นอะไรยังไงเนาะ กด play มา จะมีเป็น เฮ้ย มีรูปภาพด้วยเหรอ เฮ้ย ได้อยู่นะ มีเป็นรูปภาพด้วยนะคะคุณผู้ชม เราสามารถเลือกเล่นได้ ตัวไหนก็ได้เหรอ หรือว่ายังไงเอ่ย อันนี้จะมีตัวชื่อว่า อาจจะเป็นตัวชื่อว่าอะไรนะ Asriel นะคะ อ่านผิดยังไงต้องขออภัยด้วย เอช พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ เอ ที เค น่าจะเป็น Attack สี่สิบ ค่า Defense สองร้อยห้าสิบ นะคะ ตัวต่อไปเป็น Sans นั่นเองเนาะ โอเค อ๋อ อันนี้เหมือนจะเป็นแบบพลังความสามารถของตัวอะไรของใครในเรื่องใช่ไหมในจาก Undertale ใช่ไหม อันนี้จะเป็นของแซนนะคะ Attack หนึ่ง Defense หนึ่ง เอช พี หนึ่ง อะไรประมาณนี้ เอ๊ะ เมื่อกี้เรากดโดนใครอะทำไมมันเป็นสีเขียวๆอะคุณผู้ชม อ๋อ มีอยู่สองร่างคือ Freeze นะคะ Phase สอง เอช พี หกสิบ นะคะ Attack สามสิบ Defense อยู่ที่ แปดสิบห้า อืม อันนี้น่าสนใจอยู่เหมือนกัน แต่ไอ้ที่มันเป็น Undertale X Tail กับ Glitch Tail เนี่ย มันคืออะไรไม่มั่นใจนะคะ อืม ลองกดดูไหม กดได้ไหม อ๋อ โอเค เหมือนจะเป็นของ อืม จะเรียกซีรีส์ของ Undertale ว่ายังไงดี ขอเรียกว่าเป็นภาคแล้วกันนะ เพราะไม่มั่นใจว่าในเรื่อง Undertale เนี่ยมันเรียกยังไงกันยังไงกันเนาะคุณผู้ชมก็คือไม่มั่นใจจริงๆ ใครรู้ก็บอกได้นะคะ อืม โอเค X-Tail เนี่ยจะเป็นในส่วนของฝั่ง X Sans นั่นเอง X Chara นะคะ เหมือนตอนนี้จะยังใช้งานไม่ได้ Glitch Tail จะเป็น Chara แทนนั่นเอง ดับเบิลยู ไอ พี นะคะ โอ้โห น่ากลัวใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเราขอไปเลือกเป็นฝั่ง Undertale กันก่อนเดี๋ยวขอเลือกเป็นฝั่งตัว Freeze กันก่อนนะคะว่าเป็นยังไงนะ โอเค อาการเข้ามา ไหนดูซิว่าเป็นยังไงกันเอ่ย กดในส่วนของ Control จะเป็นการวิ่งนะคะ กด Alternate ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ต้องกด Control เอาไว้นะคะคุณผู้ชมจะเป็นการวิ่งค่อนข้างเร็ว บรรยากาศแบบเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะสวยงามใช้ได้กันเลยทีเดียวนะ ซี เอ็กซ์ แซด คิว คิว ไม่มีอะไรนะ Attack สามสิบ Effect Distance อยู่ตรงกลาง Defense แปดสิบห้า เดี๋ยวลองดูซิมันมีอะไรยังไงกันบ้างเอ่ย อืม เหมือนการวิ่งของเราจะต้องใช้ค่า Stamina ด้วยใช่ไหม น่าจะอย่างนั้นนะคะ อืม กดค้างไว้นะ Control โอเค อันนี้จะเป็น Top สิบ ที่สามารถ kill ได้เยอะที่สุด แล้วก็ตรงนี้จะเป็นฝั่งที่ Top สิบ ที่ kill ได้เยอะที่สุดต่อ สิบ อาทิตย์เหรอ Top สิบ Weekly Kills นะคะเหมือนจะเป็นรายอาทิตย์นะคะที่ฆ่าได้เยอะที่สุดอะไรประมาณนี้ อันนี้อ๋อจะเป็นจำนวน kill อันนี้ก็จะเป็นจำนวนที่ฆ่าได้ในอาทิตย์นี้นั่นเองอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค อ่ะไหนลองดู skill กันสิคะว่ามี skill อะไรกันบ้าง dummy แต่ละตัวเนี่ยจะมีความแตกต่างกันไปนะคะ ขอทดสอบกับ dummy แบบปกติละกัน skill เนี่ยน่าจะเป็นตัวเลขหรือเปล่า กดโอเคโจมตีปกติได้นะคะคุณผู้ชมจะมีเอฟเฟกต์ประมาณนี้ ทางด้านฝั่งขวามือจะมีการโจมตีแบบฮิตเนาะแล้วก็ damage โดยรวมที่เราสามารถทำได้นั่นเอง damage คือมันจะรวมกันนะคะอืมโอเค damage เอฟเฟกต์ค่อนข้างสวยงามใช้ได้ นี่แน่โอ้โหเอฟเฟกต์สวยจริงนะเนี่ยทำไปเล่นไป สองสามสี่ห้าโอ้โหแอนิเมชันค่อนข้างสมจริง skill หนึ่งเป็นยังไงเอ่ย นี่แน่ฟันรัวๆไปนะคะคุณผู้ชมเรียบร้อย skill ที่สองล่ะ อือหือ damage รุนแรง โอ พี ใช้ได้เลยนะคะคุณผู้ชม มีระบบชีฟล็อกด้วยนะคะ เลขสาม นี่แน่ อือหือ อือหือ นี่ โอ้โห แอนิเมชันคือต้องยอมรับเป็นค่ะว่าพวกเอฟเฟกต์อะไรอย่างนี้สวยงามมากจริงๆ โอเค นี่ฟันไปอีกรอบนึง อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ค่อนข้างจะน่าสนใจกันเลยทีเดียวนะเนี่ย Effect Distance เราสามารถปรับการตั้งค่าได้ด้วยแฮะ คือยังไงอ่ะ อือหือ โอ้โห เอฟเฟกต์สวยงามจริงค่ะ ต้องยอมรับเลย Server Location โอเค อะไรประมาณนี้ตรงข้างบนเป็นอะไรเนี่ย Open ซี เอ็ม ดี อาร์ เอฟ สอง เปิดระบบ Command ขึ้นมาได้อีกด้วยนะคะเนี่ยคุณผู้ชม อืม ทำไปเล่นไปนะ แล้วเราจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมยังไงเนี่ย อย่าบอกนะว่า respawn เหรอ เอ่อ อาร์ อี respawn อันนี้ไม่ได้แฮะ เราสามารถใช้ command อ่า สามารถแซน อันนี้ได้เลยไหม stamina ต้องน่าจะใช้คำว่า re นั่นแหละฮะ rejoin refresh refresh เหรอ ใช่เปล่าวะ หรือว่าเรากดอะไรผิดพลาดไป อืม ค่อนข้างจะงงๆอยู่เหมือนกันนะตอนนี้ อะไรเนี่ย Now is your chance to be a big shot หืม โจมตีได้เหรอ โจมตีไม่ได้นะคะ ประตูนี้จะพาเราไปไหนเอ่ย ไม่ได้ไปไหนอะไรยังไงนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวลองกดตัวปุ่มอื่นๆดูสิคะว่ามีปุ่มอะไรกันบ้าง ไม่มีใช่ไหม ไม่มี เอ้ย เมื่อกี้เรากดอะไรเอ่ย Skill F เหมือนจะเป็นการตั้งท่านะคะ ป้องกัน อืม โอเค ก็อ่ะประมาณนี้ แล้วเราจะสามารถเรียกรีตัวมากเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย รีจอยไหม รีจอยได้ไหมอ่ะ หรือว่าเราไม่สามารถใช้ระบบ command ได้เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อ game pass อะไรหรือเปล่า เออ อาจจะเป็นไปได้นะคะ รี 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 รีจอย ไม่ได้สิ ใช่ไหม เห็นไหม command ไม่สามารถใช้งานได้ด้วย อาจจะต้องออกเกมแล้วก็ต้องเข้าใหม่นะคะ คุณผู้ชม เออ ก็อาจจะลำบากสำหรับเรานิดนึง ใครที่มีข้อมูลที่สามารถแบบรีเซ็ตหรือว่าเลือกความสามารถมาใหม่ได้แบบง่ายๆเนี่ย ก็ลองพิมพ์มาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวขอทำการออกไปสักครู่หนึ่งแล้วกันนะคะ คุณผู้ชม โอเค ทุกคนได้ทำการรีแล้วก็เข้ามาใหม่แล้วนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาทำการเลือกเป็นของเจ้าตัวนี้กันบ้างดีกว่า Asriel นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาดูซิ โอ้โห ต้องยอมรับนะคะว่าแอนิเมชันอะไรอย่างนี้ค่อนข้างจะสวยเลย แล้วเราเนี่ยก็เหมือนจะมีพลังของเจ้าตัว Asriel อย่างนี้ด้วย เอาสิ ธรรมดาซะที่ไหนล่ะคะ เวลายืนอยู่นิ่งๆ ชื่อของเราก็จะเป็นสีรุ้งนะคะ แล้วก็มีการบอกด้วยนะว่าเราเล่นบนไหนอะไรยังไงนั่นเองนะคะ มีเลือดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กดในส่วนของ Control ดูซิบินเร็วขึ้นกว่าเดิมไหม นี่พุ่ง speed ไปเลย เอาสิคุณผู้ชมธรรมดาซะที่ไหนล่ะแบบนี้ โอเค เราจะมาทำการลองโจมตีปกติกันดูก่อนละกันเนาะว่าเป็นยังไง นี่เนี่ย damage เข้าไปลบสามลบห้าลบแปดลบสิบไปเรื่อยๆใช่ไหมอ๋อ damage ครั้งสุดท้ายจะอยู่ที่ลบสิบเนาะ แล้วก็จะทำให้ศัตรูเนี่ย knockback ไปได้ด้วยนะคะ ประมาณนี้ นี้เอาสิคุณผู้ชมสนุกใช้ได้อยู่เหมือนกันนะแอนิเมชันสวยดี แล้วก็ถัดมาเป็น skill มีอะไรกันบ้าง skill หนึ่ง อุ้ยปล่อยเป็นดวงดาวออกมานะคะ skill หนึ่ง นี่ไง อือหือดวงดาวอันใหญ่ เอาสิคุณผู้ชมทำเป็นเล่นนะเนี่ยทำไม่ธรรมดานะ skill ที่สองเลขสองนะคะ เป็น skill เลขสองโอ้โห อืม เอาสิ โอ้โห ปล่อยพลัง นี่ สวยจริงฮะแอนิเมชันอะไรอย่างนี้ และเลขสามล่ะ มีหรือเปล่าเลขสาม Chaos Saber นะคะ ปล่อยมาเป็นอาวุธดาบอันนี้ออกมา โจมตีและ damage จะแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ damage แตะไปที่ลบเจ็ดสิบกันเลยทีเดียว oh my god damage อย่างแรง แล้วควบคู่กับ skill ได้ไหมเลขหนึ่ง ได้นะคะ เหมือน skill จะเปลี่ยนไปด้วยเนาะ เลขหนึ่งเปลี่ยนเป็นการปล่อยดาวแทนเลขสอง โอ้โห อืม ฟันไปสิครับ เอาไงอะ ไม่ธรรมดานะเนี่ย เลขหนึ่งอีกสักรอบหนึ่งละกัน เลขหนึ่งปล่อยเป็นดวงดาวไปนะคะดีอ่ะประมาณนี้เนาะ ไปเป็นห้าทางเนาะห้าทิศทาง เลขสี่มีไหม ไม่มีนะคะ เลขห้าก็ไม่มีด้วยเช่นกัน เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้เรากด skill อะไรอะ skill E หรือเปล่า อ๋อ skill R นะคะ skill R หมายเป็นการ teleport ไปข้างหลังเนาะ skill F เวลาป้องกันนี่ประมาณนี้ค่ะ เป็นไงเอ่ย ถ้าใช้กับควบคู่การเรียกอาวุธออกมาด้วยเนาะ อืม นอกนั้นก็เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราลองกด skill เลขสามอีกสักรอบหนึ่ง น่าจะเป็นการปิดจริงด้วย แล้วก็พอป้องกันนะคะ จะเป็นยังไงเอ่ย skill F นะคะ อ่ะ ป้องกันเหมือนเดิม เอฟเฟกต์ก็เหมือนเดิม ส่วน skill ก็จะกลับมาเป็นปกติเนาะ โอ้โห ค่อนข้างจะน่าสนใจกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรา reset ล่ะ อืม กระเด็นไปไหนแล้วน่ะ โอ้โห ไปนู่น ถ้าเกิดว่าเรา reset เนี่ย ถ้าเราตาย เราจะสามารถเปลี่ยนพลังอันอื่นได้ไหม เราไม่อยากออกแล้วว่าคุณผู้ชมขี้เกียจออกอะนะคะ อืม แล้วก็เหมือนจะมีคำพูดด้วยจากใน Undertale เนาะ น่าสนใจมากๆ เป็นแบบอีกแบบหนึ่งที่น่าสนใจกันเลยทีเดียว Able to save you เอาว่า คำพูดคือนานมากอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย โอเค จบยัง เรียบร้อย กลายเป็นฝุ่นหัวใจแล้วก็เอื้อ พังนะคะ โอเค game over โถเอ้ย ไม่น่าออกเลย คุณผู้ชม มันรีให้เราไหมเนี่ย โอ้โห ไม่น่าออกเลย จบแล้ว ถือว่าทดสอบให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะคะว่า มันอันนี้ได้ เอ๊ะ อ้าว อันนี้คือเราไปกดอะไรเนี่ย พลัง X Kara หรือว่า X Sand สักอย่าง คือมัน broken อยู่นะคะ มันใช้งานไม่ได้ เรากดผิดอีก เดี๋ยวเราจะขอทำการเปลี่ยนไปเป็นอันอื่นดีกว่าเนาะ ว่าจะเป็นอะไรยังไงกันนั่นเองนะคะ อืม เอ๊ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะคะคุณผู้ชมเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ อ้าวพลังนี้มาเฉยเลยของ X Kara ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด ดูอาวุธนี่สิฮะ คุณผู้ชมค่อนข้างจะสวยงามใช้ได้เลยนะอันนี้ โอเค อ่ะ เราจะลองมาดูกันเลยนะคะว่าเป็นอะไรยังไงนะ อยู่ดีๆคือเรากำลังแบบจะ reset เนาะ แล้วก็พอมาเจอนี่ก็คือแบบ อืม ลองดูแล้วกันว่าเป็นอะไรยังไงนะคะ ลองกดวิ่งดู กดวิ่งไม่ได้เหรอ กดวิ่งได้นี่ โอ้โห เราวิ่งอย่างเร็วด้วยนะคะ นี่ดู my god แต่ก็เหมือนจะต้องสูญเสียค่า stamina เยอะอยู่เหมือนกัน โอเค ทำการเดินไปอย่างเร็วแสง มีถึงด้วยกันถึง ห้า skill ด้วยกันนะคะไหนลองดูซิ X Kara เลขหนึ่งกันก่อน ไหนลองกดเลขหนึ่งดูสิฮะ แล้วทำไมเราบางทีเหมือนจะวิ่งได้ โอเค ต้องกด W สองครั้งเหรอ อ๋อ โอเค โอเค อ่ะ ทำการวิ่งไปนะคะ แล้วก็เลขหนึ่งดู skill แรกเลขหนึ่ง ได้ไหม โอ้โห คิดว่าจะได้นะคะ ไม่ได้ ปล่อย skill ไม่ได้ ก็คือมันมาเป็นแค่ในส่วนของหน้าตาของอาวุธเฉยๆนะ แต่ว่ามันยังใช้งานไม่ได้เข้าใจเนาะ เพราะว่ามันยัง broken ตามที่เขาได้วงได้บอกเอาไว้เลย โอเค แล้วก็เดี๋ยวส่วนของ skill สุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราจะขอทำการรีวิวเป็นของตัวละครตัวหนึ่งละกันนะคะที่ทุกคนเนี่ยใครหลายๆคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะก็คือแซน เราจะลองมาดู skill กันนะคะว่าแซนในแบบนี้น่ะจะหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็จะสวยงามยังไงนั่นเองนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะลองมาดูกันเลยเนาะอืมโอเค มาทำการ Glitch Tail เนี่ย อันนี้คือน่าสนใจจะเป็นคาร่านะคะ เดี๋ยวค่อยเอาไว้ทีหลังละกัน Undertale เลือกเป็นแซนละกันไหนลองดู skill ดูซิถ้ายืนอะไรของมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ อืมกด โอเค วิ่งไปเลยแซน ถ้าวิ่งก็จะเป็นประมาณนี้ด้วยนะคะ คือบรรยากาศแบบคือมันสวยงามมากอะคุณผู้ชม โอ้โห น่าสนใจกันเลยทีเดียวนะคะแบบนี้ แต่ว่ามันยังเป็นในส่วนของแบบ test play หรือว่าเอาไว้ทดสอบอยู่เนาะ ถ้ามันเปิดตัวมาแบบจริงๆเนี่ยน่าจะคนเล่นเยอะอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าเขาใส่ใจรายละเอียดได้เยอะมากๆ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่าเป็นยังไง โหกด W สองครั้งมันจะเป็นการ dash อย่างนี้นะคะ คุณผู้ชมอันนี้เพิ่งรู้นะ โอเค อ่ะ trick ใหม่ เดี๋ยวเราจะลองดู skill ดูกันต่อนะคะ อยู่ไหนเอ่ย อยู่นู่นก็ไปเลยสิครับ นี่ ไปด้วยความเร็วแสง นี่แน่ โอ้โห วิ่งอย่างช้าเลย วิ่งไปหน่อย นั่นแหละ วิ่งช้าจริงฮะ มันอาจจะควบคุมยากนิดนึงเนาะชรึบโอเค เดี๋ยวลองดู skill C เลขหนึ่งนะคะ ปล่อยเป็นกระดูกออกไปเนาะ damage รวมๆอยู่ที่ สิบหก นะคะ หก ครั้งเนาะโจมตี skill ที่ สอง ก็เหมือนกัน damage เหมือนจะรุนแรงขึ้น skill ที่ สาม เนี่ยปล่อยออกมาเป็นกระดูกนะคะ skill ที่ สี่ มีด้วยนะของแซน นี่หน้าตาประมาณนี้ skill ที่ ห้า ปล่อยเป็นผนังกำแพงกระดูกออกไป skill ที่ หก ก็มีด้วยเช่นกันนะคะ เป็นผนังแบบนี้ skill ที่ เจ็ด ไม่มี skill ที่ แปด ไม่มีนะคะ โอ้โห skill ของเจ้าแซนเยอะอยู่เหมือนกันนะ skill R นี่เป็นไงเอ่ยทำการ teleport เนาะ ไปด้านหลังนั่นเอง skill T skill Y F G เวลาป้องกัน F เนี่ยเป็นยังไงเอ่ย อ๋อ เป็นการหลบแทนนะคะ โอเค skill C skill X skill Z C V G E M อะไรเนี่ย ไม่มีนะคะ คุณผู้ชมจะมีด้วยกันแค่ประมาณนี้ อ่ะ โอเค ก็ขอรีวิวไว้ประมาณนี้แล้วกันค่ะ คุณผู้ชมสำหรับในส่วนของ map เนาะ ที่มีชื่อว่า Undertale Test Place Reborn นั่นเอง เป็น map ที่ค่อนข้างจะน่าสนใจอีก map หนึ่งเลย แล้วก็ใครที่ชื่นชอบในส่วนของตัวที่มาจากเรื่อง Undertale นะก็สามารถมาลองเล่นแบบนี้กันได้นะคะ พวกเอฟเฟกต์แล้วก็ map อะไรนี้ค่อนข้างจะสวยงามใช้ได้เลยเนาะ ก็เดี๋ยวจะทำการทิ้งลิงก์ map เนี่ยเอาไว้ที่ใต้ description ก็สามารถมาลองเล่นกันได้เลยนะคะ โอเคสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้นะคะคุณผู้ชมก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อนละกันนะคะ เอาไว้เจอในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับผม